ใครเป็นแฟนกระเป๋าคารินแบบแม่ต้องห้ามพลาด เพราะตอนนี้ในไทยเขามีช็อปให้เลือกซื้อแล้วทุกคน ไม่ต้อง pre-order แล้ว วันนี้เลยพาแม่มาช็อปที่สาขาไอคอนสยาม เอะแล้วจะเลือกใบไหนให้แม่ดีนะ
นี่ต้องอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ห้อยกับพวงกุญแจก็น่ารัก แม่ชอบแน่ๆ
น่ารักนะเนี่ย
นี่ดีกว่าแม่เชื่อพัดรุ่นนี้มีสีให้เลือกเยอะสุดๆ เฮ้ย รุ่นนี้ก็สวยเหมาะกับแม่จัดไปเลย
โอเค
พวกนายถอยไป ต้องใบนี้ใหญ่จัด อยากใช้เองเลยเนี่ย เอ๊ะ ใบนี้ดีกว่า แจ่มว้าวเข้ากับแม่สุดๆ
จริงด้วยแม่ชอบชอบ
เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครนี่รุ่นจอยรุ่นใหม่ล่าสุด ลองเลยท่านแม่เหมาะกับแม่ยอมไม่ได้เราขอสวยด้วยคน และแล้วแม่ก็เลือกรุ่นจอยรุ่นที่ฉันเลือกให้ไง
เอาแม่ของพัดก็สวยนะ เอากลับไปด้วยเลยละกัน
เอาน่าแม่ชอบทุกใบ
แต่ความจริงแล้วคารินเขาก็สวยทุกรุ่นเลยนะ แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ 10-12 สิงหาคมนี้ช็อปครบ 3,500 บาท เขามีแถม card holder ให้ด้วยนะ และถ้าช็อปครบ 4,500 บาท รับฟรีไปเลย tote bag สุด limited เพิ่มไปอีกชวนคุณแม่มาเลือกช็อปคารินกันนะครับ
อย่าลืมหนึ่งใบ
ที่ชั้น 1 ไอคอนสยาม ชั้น G สยามดิสคัฟเวอรี่และใหม่ล่าสุด ชั้น 1 เมกะบางนา ใครสะดวกสาขาไหนพุ่งตัวไปได้เลย